สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Handcraft Village จะมาแนะนำการทำต่างหู แบบห้อยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็จะมีตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นหมุดทองแดงสีนิกเกิลนะคะ ตัวนี้เราจะแพ็คมาเป็นสิบชิ้น ตัวนี้จะไม่ขึ้นสนิมนะคะ เพราะเนื้อข้างในจะเป็นทองแดง ตัวนี้จะเป็นแผ่นสำหรับทำต่างหู มีขายสำเร็จแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เขาจะยิงด้วยเลเซอร์ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโมด้าคริสตัลนะคะ ขนาดสามมิล อันนี้จะเป็นเป็นห่วงกลมสี่มิลนะคะ เราขายเป็นห่อหนึ่งเนี่ยสิบกรัม แล้วก็จะมีต่างหู ต่างหูตรงนี้จะมีเพชรนะคะ แล้วก็จะมีรูไว้สำหรับห้อยอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับห้อยแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเกรดงานเกรดดีเลยนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ก็คือมีครีมปากจิ้งจกนะคะ แบบมีฟัน แล้วก็ครีมม้วน แล้วก็เป็นครีมตัดนะคะ นี้เราจะเริ่มเลยนะคะ เราจะม้วนแบบนี้นะคะ โดยการใส่คริสตัลลงไปนะคะ หนึ่งเม็ด เราจะใช้หนึ่งเม็ดสอง สองอันนะคะ ตรงเนี้ยเรากะม้วนเนี่ยประมาณ ประมาณแปดมิลถึงหนึ่งเซน เราก็จะตัดความยาวประมาณนี้นะคะ ใช้ ใช้ ใช้วัดก็ได้หรือว่าถ้าเพื่อนๆกะเอาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ที่ม้วนแบบนี้นะคะ ม้วนไปแบบนี้ ม้วนอย่างนี้เลยนะคะ ม้วนเสร็จแล้วเราก็จะพลิกกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะคะ ให้เลยไปนิดนึงแล้วก็จะม้วนกลับ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ สองอันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำสองเม็ดแบบนี้นะคะ อีกสองอันนะคะ ก็จะตัดพอๆกันประมาณ ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดก็ประมาณเซนหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็ใช้ที่ตัดตัดทิ้งไปเลย อันนี้เล็กใหญ่อยู่ที่เราเลยนะคะ มันจะไล่ได้ตามนี้ ก็ม้วนไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะดัดกลับมา ถ้าเราไม่ได้เราก็จะม้วนใหม่นะคะ จับแบบนี้ เห็นไหมคะ อย่าให้มีรูหลุดออกมา ทำสองเม็ดนี่สองครั้งนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สามเม็ดอีกหนึ่งเม็ดอันนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ง่ายๆ สไตล์แฮนด์คราฟต์บอกแล้ว แล้วเราสามารถทำอุปกรณ์ทำของเองได้โดยง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะตัดออก เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราได้อุปกรณ์แล้วนะคะ เราก็จะเอา ครีม จับอันนี้นะคะ แล้วก็ กางแบบนี้ เราจะใส่อันริมก่อนก็ได้ ใส่อันไหนก่อนได้หมดเลยค่ะ อันนี้เราจะใส่แค่หนึ่งเม็ด ห่วงเนี่ยเวลาเขามาเขาจะพยายามเกยมานิดๆนะคะ เราเราดัดตรงเลยนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดติดต่อได้ในร้าน Handcraft Village นะคะ เข้าใน Shopee หรือ Lazada ได้เลยค่ะ อันนี้อุปกรณ์ที่เราทำเศษ เศษลูกปัดที่เราเหลือๆ เราก็เอามา ทำแบบนี้ได้เลยนะคะ เราจะใช้ลูกปัดไม่เปลือง อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าจะใช้แบบไหนนะคะ อันนี้เราทำตัวอย่างง่ายๆให้ดูค่ะ เป็นไกด์เผื่อเพื่อนๆทำแบบอื่นๆได้อีกหลายแบบนะคะ มันต่อยอดได้เยอะค่ะ เนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อเขา ขอเราเรามีใช้แบบ ไม่เหมือนเพื่อนก็สวยนะคะ หรือจะทำขายก็ได้นะคะ ง่ายๆค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆ สไตล์แฮนด์คราฟต์ อันนี้พอเราได้ได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็จะใส่ที่ต่างหูเลยนะคะ ต่างหูเขาก็จะมีตะขอมีให้เราเกี่ยวไว้แล้ว เรียบร้อยค่ะ ง่ายๆ สไตล์แฮนด์คราฟต์ สวยไหมคะ มีเพชรด้วย ถูกใจฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ